มาแล้วครับผมปานตะวันกับปื้มฟ้าสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราพาทุกคนมาอยู่กันในเกม DemonSlayer โดยการที่เราจะมารีวิวตัวละครที่ทุกคนขอมาเยอะมากๆนะครับผมแบบเยอะจริงๆเว้ยทุกคนก็คือตัวละครทันจิโร่ปานตะวันนะครับผมร่างนี้เลยนะครับผมซึ่งร่างนี้เราปั้นมาถึงหนึ่งดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเปลืองทรัพยากรไหมมากๆนะผมเปลืองแบบสุดๆเลยก็ว่าได้รวมถึงผมไม่รู้ว่าปั้นมาทำไมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทีมผมไม่ได้ใช้เว้ยแต่เพื่อคนดูผมทำให้ได้นะฮะซึ่งผมคิดในใจนะครับทำไมไม่อยากดูเกียร์โกะกันวะจะได้เอาไปทำเป็นเกียร์โกะให้ดูนะครับผมเพราะไอ้ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่เข้ากับทีมของผมเลยล้วนๆนะครับและรวมถึงนะครับทันจิโร่ร่างนี้นะครับแม่งไม่ติด meta ด้วยนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรจะดีจริงๆซึ่งที่ผมรู้นะครับว่ามันไม่ติดเพราะว่า skill มันไม่หมูด้วยแหละรวมถึงมันอาจจะยังไม่แรงมากนะครับผมแล้วก็อาจจะมี debuff ที่ยังไม่ค่อยจวดเท่าไหร่นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งตัวละครทันจิโร่ปานตะวันตัวนี้เนี่ยผมก็มาในธาตุไฟเนี่ยผมเป็นสายโจมตีนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง skill เลยละกันคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับผมใช้งานรอบแรก cooldown สองรอบด้วยกันนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่ยืนหน้าสุดนะครับผม และยังไม่หมดแค่นั้นผมจะแจก debuff เผาไหม้ให้กับเป้าหมายได้รวมถึงนะครับจะเป็นการทำ damage เพิ่มเติมให้กับตัวละครแถวหน้าเหมือนกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดนด้วยนะครับผมเออและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถ stun เป้าหมายได้สองตัวละครแบบสุ่มเอ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่ครับเพราะมี stun นะครับแต่ stun เขาน่าจะหนึ่ง turn นะครับน่ายังไม่ค่อยจวดเท่าไหร่และต่อไปก็คือหากเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้านะครับผมมีเผาไหม้อยู่แล้วนะครับตัวละครที่เราโจมตีไปเนี่ยมันจะเอาสถานะเผาไหม้นะครับผมไปแจกใส่ตัวละครที่ทำความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับเท่ากับว่า skill เนี้ยมันเป็น skill ที่ตีตัวละครแถวหน้านะครับแล้วก็จะมีแบบความเสียหายเพิ่มเติมใส่ตัวละครอื่นด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาส stun ตัวละครที่โดนความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคต่อไปนะครับผม skill ที่สอง skill passive หรือทักษะติดตัวของเขานั่นเองนะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วยนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของทันจิโร่นะครับผมเขาจะสามารถได้รับเอฟเฟกต์ buff นะครับผมหายใจเข้าเต็มปอดนะครับคือเอฟเฟกต์นี้แหละที่มันจะทำให้ตัวเองเห็นเส้นได้และฟันคออสูรนั่นแหละนะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้ทำอะไรได้สำหรับ buff นี้นะครับเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ มีการตีดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็จะมีต้านทานเอฟเฟกต์ต่างๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ การที่โดน debuff ต่างๆ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม และถ้าตัวละครทันจิโร่เนี่ยติดสถานะควบคุมนะครับ buff นี้จะไม่ทำงานนะครับผมเขาจะมาทำงานโดย buff นี้แทนไอ้ buff ที่สองตรงนี้นะครับผมไอ้ buff นั่งสมาธิตรงนี้นะฮะ buff สงบนิ่ง ซึ่งถ้าตัวละครทันจิโร่ติดสถานะ debuff ก็จะทำให้ได้รับความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นเวลาหนึ่งรอบไม่สามารถลบล้างได้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมตรงที่ ถ้าเรายังไม่โดน stun เนี่ยหรือว่าไม่โดนติด ซี ซี อะไรเนี่ยเราก็จะแบบมีทักษะโอ้โหต่างๆเยอะแยะมากมาย boost ให้กับตัวเองนะครับผมมีต้านทานให้กับตัวเอง แต่พอตัวเองโดน stun ปั๊บนะครับผมหยุดทำอะไรไม่ได้เลย ก็จะมีลดความเสียหายลดลงให้กับตัวเราเองยืนในสนามได้นานขึ้นนะครับผม แต่สำหรับผมมันก็ยังไม่ค่อยสุดมากนะครับผมสำหรับ skill นี้ถ้ามีแบบลูกเล่นเพิ่มกว่านี้นิดนึงผมว่าดีเลย ต่อไป skill ที่สามนะครับผมออกรอบสอง cooldown สี่รอบด้วยกัน สร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้กับตัวละครแถวหน้าอีกแล้วนะครับและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์กับตัวละครที่มีเผาไหม้อยู่ถ้ากับว่าถ้าตัวละครเผาไหม้ทั้งทีมก็จะดูเป็น skill หมู่นั่นแหละนะครับผมอะไรประมาณนั้น แล้วก็ skill นี้ผมจะมีสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับผมเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย ให้กับตัวละครที่ เอช พี ต่ำที่สุดของเป้าหมายนะครับผมสำหรับ skill นี้เลยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตรงนี้ถือว่าน่าสนใจอยู่เอาไว้ last shot ได้นะครับผม skill นี้ และรวมถึงนะครับผม skill นี้เหมือนจะมีล้าง buff ด้วยนะครับผมให้กับเป้าหมาย ซึ่งสมมติถ้าเราล้าง buff เป้าหมายติดนะครับผมและเป้าหมายมี debuff เผาไหม้อยู่ จะทำให้ debuff เผาไหม้เพิ่มไปอีกหนึ่ง turn นะครับผมสมมตินะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ทำให้น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับผมแต่ก็ยังไม่ค่อยมีลูกเล่นเยอะมากมายนะฮะและต่อไปผม skill สุดท้ายกันแล้วนะครับผมสำหรับทันจิโร่เลยนะครับผมติดตัวของเขานะครับถ้าตัวละครทันจิโร่แล้วผมตีโจมตีติด critical แล้วผมจะแจก buff ตรงนี้ให้เขานะครับและรวมถึงเหมือนว่าถ้าเราตีไม่ติด critical ผมจะเพิ่ม buff นี้แทนนะครับซึ่งไอ้สอง buff นี้ทำอะไรบ้างได้บ้างนะผม buff แรกคือกระดูกไหม้นะครับคืออัตรา critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และความเป็นไปได้ผมเพิ่มเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ให้กับเป้าหมาย สาม ชั้นแบบตึงๆ โอ้โหเย็ดเคโคตรแจ่มตรงนี้ผมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์เผาไหม้แบบระนาวแน่นอน และเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็ซ้อนทับได้ครั้งเดียวด้วย ต่อไปอีก buff หนึ่งนะผมยินหยางนะครับผม ความเสียหายที่ได้รับจากตัวละครที่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และหลังจากถูกโจมตีนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ได้คล้ายๆกับตัวละครคิวจูโร่ร่างแข็งแหละ ถ้าตัวละครอื่นมาตีเราทำให้เป้าหมายติด debuff ของเราเนี่ยไปเองนั่นเองนะฮะเออซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ buff ทั้งสองอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งสองเลยนะครับคือเป็นตัวละครที่สามารถลุกได้แล้วก็รับได้นะครับแต่ damage อาจจะกึ่งๆนะครับไม่ได้แรงมากนะครับแต่ต้องไปใช้ในสนามจริงๆนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมก็ที่อ่านคร่าวๆมานะครับเหมือนว่าถ้าเราโจมตีใส่ตัวละครที่ติดเผาไหม้เนี่ยจะโดนแรงขึ้นนะครับผมตัวละครพวกนั้นแหละนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมมันออกกลางๆนิดนึงนะครับผมเป็นตัวละครกึ่ง damage กึ่งแท้งนะครับผมซึ่งนี่ก็ผมได้โยกของมากับทุกตัวแล้วนะครับผมให้แบบสุดๆแล้วพลังตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น นะครับผมซีรีส์ที่ผมใส่นะเป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผม skill ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อถึง turn นะครับผมจะสามารถลบ buff ได้นะฮะและต่อไปตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มเพิ่ม critical damage เพิ่มไปนะครับแล้วก็อัตรา critical กับตัวเองนะครับซึ่งผมพูดตรงๆนะ ผมรู้สึกว่าทันจิโร่เนี่ยเล่นได้หลากหลายครับจะสามารถเล่น damage เลยก็ได้หรือว่าจะเล่นแบบพวกสายแท้งก็ได้นะครับผมแบบว่าลด damage ที่ตัวเองได้รับอะไรพวกนั้นผมก็ว่าน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าทันจิโร่ไม่น่าจะหวังเรื่อง damage น่าจะหวังเรื่อง spam debuff ฝ่ายใส่ฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะครับผมเออแบบไม่ใช่จะเป็นต้องแบบ damage ตู้เหมือนกิยูนะครับแต่จะเป็นการที่ตอดเป้าหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าใส่พวกศิราสายแทงก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราจะมาลองเล่นแบบ damage แบบจวดๆดูซิว่าจะแรงให้เราหรือเปล่านะครับผมมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมว่าจะมันแค่ไหนนะครับไปครับผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต้องขอบอกว่าพยายามนะครับผมอย่าให้ตัวละครอื่นได้โชว์ก่อนนี่เนี่ยชิโนบุฟาดไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฟาดไปอีกหนึ่งรอบรวมถึงหนึ่ง turn ทันจิโร่เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่เนี่ยฟันไปแล้วก็เด้งเลือดไปทุกคนนะครับถ้าเขามี buff อยู่นะครับผมเขาจะเป็นการที่มีเด้งเลือดดูดเลือดให้กับตัวเองได้นั่นเองนะครับผมดูดิทุกคน debuff ที่เขาปล่อยไปนะครับผมเหยียดเคติด stack เผาไหม้ไปสาม stack แบบตึงๆนะครับผมแล้วต้องมาดูนะครับว่า stack ไอ้สาม stack เนี้ยมาทำงานพร้อมกันหรือเปล่าถ้าทำงานพร้อมกันเนี่ยผมบอกเลยว่าดีเดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะทำงานพร้อมกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตรอใกล้ถึง turn กิยูก่อนนะมาถึง turn กิยูแล้ว ดูซิเป็นไงโอเคผมโดนสาม stack เลยผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วถ้าเล่นสายแทงนี่ผมบอกเลยว่าจวดแน่นอนนะครับผมเอ้ยน่าสนใจเลยครับรวมถึง buff ตั้งแต่ต้นเกมของเขาที่ครับผมอ่านให้ฟังเนี่ยไอตอนแรกนะครับผมก็คือมันเพิ่มทั้งสองอย่างเลยเว้ยยัดเข้ buff เนี่ยเห็นป่ะทุกคนเต็มตัวเลยครับผมมีสาม buff แบบตึงๆนะฮะ ผมบอกเลยว่าแจ่มครับตรงนี้โอ้โหผมได้ผมคิดว่าได้ buff เดียวนะนี่ได้ถึงสาม buff เลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มเกมมาถือว่าแจ่มถือว่าแจ่มครับ ถือว่าเกินคาดด้วยต้องพูดอย่างนี้เกินคาดแน่นอนนะฮะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นม้ามืดสำหรับเราวะทุกคนและตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าตอนนี้ทันจิโร่ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟครับเพราะไม่มีใครใช้นะฮะถึงเกมไปที่ร้อยผมปานตะวันครับผมมาดิโคตรเท่ปึ้มเป็นการทำ damage แรงอยู่นะ แรงอยู่นะครับแล้วติดเผาไหม้ไปเจ็ด stack แล้วผมกิยูโอ้โหผมบอกเลยว่าตึงๆแน่นอนครับโอ้โห damage จะไม่ต้องหวังมากเรื่อง skill นะครับแต่บอกเลยว่าเผาไหม้เนี่ยตึงๆแน่นอน stack แบบนี้อยากจะรู้จริงๆว่าจะแรงขนาดไหนเจ็ด stack แบบนี้ตึงๆโอ้โหโคตรเฟี้ยว แปลกไปก่อนครับผมดูซิเป็นไงเผาไหม้ครับผมใกล้ถึงโอ้ยโดนไปโดนผีเสื้อไปอีกนะฮะยิ่งไป combo กับชิโนบุอีกต่างหากผมบอกเลย ตึงแน่นอนปึ๊บ แรงว่ะแรงนะเอาจริงแรงนะ แรงนะผมบอกเลยว่าแรงครับแรงครับแรงเลยโอ้โหเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเจออีกทีมหนึ่งซิว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้โหตึงอยู่ครับไปเล่นไปตึงอยู่นะมาเป็นการที่ฮิวเลือดมากันก่อนนะผมทั้งสองฝั่งนะจ๊ะแล้วก็ตีไปก่อนนะครับผมธรรมดงธรรมดาไปนี่เนี่ยแจกไปก่อนตีบง debuff ไปนะครับไปฟาดไปครับผมติดโล่ครับผมไม่มีอะไรมากมายและตอนนี้ก็ทันจิโร่ก็รอนะครับผมรอ turn นะครับเฮ้ยผมว่าบอกเลยว่าเนี่ยทุกคนเก้า stack ไปแล้วอ่ะโอ้โห แล้วผมบอกเลยนะครับใน meta ที่แบบว่าชอบเอาอาคาสะมายืนหน้านะครับเอาดาคี damage มายืนหน้ากิยูมายืนหน้าบอกเลยว่าเผาไหม้ละนาวครับผมเมื่อกี้เห็นไหมกิยูแตกไปแล้วเนี่ยผมโดนเผาไหม้ตายโอ้โหแล้วมีเด้งเลือดทุก turn ด้วยมาดิโอ้โหตีดูดเลือดดูดเลือดอ่ะอัตรา critical อีกต่างหาก ผมบอกเลยเขามอนเลยครับผมช็อตนี้อาจจะเป็นม้ามืดสำหรับเราเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะโอ้โหโคตรแจ่มแต่ถ้าตัวละครทันจิโร่เนี่ยผมติด stun เนี่ยผมไอ้ buff ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะทุกคนนะไอ้ buff ตรงเนี้ยนี่นะครับผม buff ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ติด stun ไงเราต้องรอมันติด stun ก่อนอาจจะได้โชว์อยู่ โอ้โห ผมบอกเลยเนี่ย combo พวกสถานะพิษนี่แจ่มมากอะดูดิโอ้โหสถานะพิษนี่คือแบบแจกกันละนาวอยู่แล้วนี่โดนไปอีกนะครับดูทุกคนดูดูโอบานายครับเดี๋ยวทุกคนดูโอบานายโดนปึ๊บหลอดนี้ ไม่ได้เผาไหม้นะเป็นมาจากพิษของชิโนบุครับ <laughs> ให้ดูไปงั้นแหละ โอเคชิโนบุได้สับไปที่เรียบร้อยครับผมบึ้มไปที่หน้าคุณมีกระแทกไปที่หน้านะครับผมไม่มีอะไรมากมายติดโล่อยู่มาแล้วครับผมบานตะวันก็ปื้มฟาดไปครับผมติดสานะไปสามพันแตกแล้วก็อีกรอบหนึ่งด้วยมาดิ โดนไปอีกโอ้โหโดนไปอีกครับผมแรงครับผมแรงโอ้โหกิยูสับไปครับผมปิดจ็อบอย่างสวยสดงดงาม โดนแตกไปอีก ทำมาโยฮิวไม่ขึ้นแน่นอนนะผมฮิวไม่ขึ้นแน่นอนชิโนบุได้สับนี่แน่ไปที่หน้าคุณหน่อยหนึ่งแสนกว่า เคียวจูโร่สร้างโร่มาทั้งทีมนะครับโอเคตอนนี้เหมือนจะเล่นเป็นทีมสานะแล้วล่ะทีมเราตอนนี้เอ้ยน่าสนใจอยู่นะเอ้ยผมถ้าคนอยากดูทีมสานะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนเอากิยูออกนะครับผมแล้วก็ชิโนบุออกแล้วก็ใส่พวกสานะนี่น่าจะมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอเลยผมบอกเลยน่าสนใจครับทีมนี้มาว่ะโอ้โหฝ่ายตรงข้ามตีตีเราเนี่ยโดนเผาไหม้รัวๆนะไม่ว่าจะเป็นคิวจูโร่หรือว่าจะเป็นทันจิโร่นะฮะเออว่ะเชี่ยเอาว่ะทุกคน meta ใหม่ว่ะหรือว่ายังไงโอ้โหทุกคนดี debuff ติดเจ็ด stack อะโดนเผาไหม้ไปอีกอะโอ้โหโคตรมันผมบอกเลยเผาไหม้ละนาวครับโอ้โหเปิด meta ว่ะเชี่ย เชี่ยเปิด meta จัดมีสถานะพิษมีเผาไหม้โอ้โห damage อาจจะปิด job ไม่ได้ครับผมแต่บอกเลยว่าต่อหน้ารำคาญจัดโอ้โหมาดิเชี่ยโอ้โหโคตรมัน คืนชีพมาเหรอคืนชีพมาเหรอเราอะฮะคืนชีพมาเหรอคืนชีพมาเหรอคืนชีพมาทำไมอะบ้านนาเฮ้ยรวมถึงรู้ทุกคนดูโอ้โหออร่าของทันจิโร่เมื่อกี้ดิโคตรเท่เลยว่ะเดี๋ยวจะพาไปดูใหม่อีกรอบนึงนะฮะโอ้โหโคตรเท่นี่เนี่ยโอ้โหแรงจัดโอ้โหจบเกมครับผมมาโอเคผมทำ damage อุ้ยทุกคนผมกล้าพูดเลยนะว่าเกินคาดแบบจัดๆอ่ะผมบอกเลยว่าเกินแบบสุดๆด้วย ผมไม่คิดว่าทันจิโร่ทำ damage แรงขนาดนี้เนี่ยเชี่ยน่าสนใจอยู่บอกเลยน่าสนใจอยู่ คือกิยูกับชิโนบุแรงไม่ว่าครับผมแต่ทันจิโร่มันมาแบบแรงกว่ากิยูร่างเสาหลักอ่ะพูดตรงๆเลยเชี่ยมาดิทุกคนเดี๋ยวลองอีกสักทีมาเฮ้ยผมเริ่มติดใจแล้วว่ะผมเริ่มติดใจแล้วว่ะทุกคนเอาว่ะแม่งมันอยู่แม่งมันเลยแม่งมันเลยโอ้กิโนบุเปิดมาก่อนนะครับผมแล้วก็ทันจิโร่ผมนี่ไงแจก buff ไปก่อนติดไปหนึ่งตัวละครนะครับตอนนี้มีโล่กันอยู่นะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วก็เราติดแจกใบไปสองตัวละครด้วยกันเซริสึฟาดมาก่อนนะครับผมแล้วก็ฟันมาอีกรอบนึงตอนนี้ทามาโยได้ skill ปล่อยมาตีปึบหนึ่งทีเพราะตอน stun อยู่นะครับผมไอ้โดนใบอยู่นะครับทำให้ skill ไม่ได้นะครับผมสำหรับทันจิโร่แล้วก็ทามาโยฝ่ายตรงข้ามนะจ๊ะ โอ้โหเคียวจูโร่ฟาดแรงมากๆแจกเผาไหม้ไปหก stack แบบเร็วๆโอ้โหแต่ stack มันได้ง่ายกว่าเราเยอะเลยว่ะโอ้โหเคียวจูโร่มันก็ดีตรงนี้แหละนะครับผมเคียวจูโร่เรื่อง damage นะฮะก็จะดีกว่าทันจิโร่ตรงนี้แหละเพราะมันแจก debuff ง่ายกว่าแต่ทันจิโร่มันจะมีโอกาสยืนได้ง่ายกว่าแล้วกันนะพูดตรงๆเลยนะครับผมมา ได้ฟาดแล้วครับผมเป็นไง บึ้มโอเค ไม่ค่อยแรง <laughs> อีกรอบนึงไหมโอเคอีกรอบนึงครับผม ดูเคนดูเคนดูเคนปานตะวันมาดิมาดิดูดเลือดดูดเลือด สิ่งที่เคียวจูโร่มีแต่ทันจิโร่ไม่มีก็จะเป็นพวก damage แรงๆปิดรวดเดียวแบบมี debuff แบบรวดเดียวแบบแรงๆนะครับผมแบบไอ้ buff ตรงนี้ที่มันแจกมานะครับผมเนี่ย buff ตรงนี้นะครับ แต่ทันจิโร่มันมีตรงที่เนี่ยมันสามารถเด้งเลือดได้ทุก turn ไงแล้วก็มีต้านสถานะอะไรต่างๆให้กับตัวเองนะครับผมมันเลยตึงตรงนี้แหละมาถึงเป็นที่เรียบร้อยผมคิวจูโร่ฝ่ายตรงข้ามได้ปล่อยมาบึ้มติดโล่เราแบบสดชื่นขอบคุณมากๆเลยโอ้โหอีกรอบนึงอีกเหรอมึงดวงดีไปไอ้หนุ่ม โอ้โหผมบอกเลยว่าเข้าเนื้อครับผมช็อตนี้สี่แสนเก้าเสร็จที่สื่อได้สับเราตัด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 โอเคครับผมไม่ติดสถานะโอ้โหอีกรอบนึงมึงจะดวงดีไปไหนเนี่ยสับสับสับโอเคผมทันจิโร่ติดสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้โชว์แล้วครับผมสำหรับ buff ตรงนี้เนี่ยผมนี่เลย ถ้าตัวเองติด stun อยู่นะผมจะทำให้ลดรับความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมสับทันจิโร่เอ้ยแล้วจัน stun โคตรเท่เลยว่ะ คนอื่นเขาจะหันหน้าไปฝั่งขวานะครับทันจิโร่หันหน้ามาหาเรา <laughs> โอ้โหโคตรเฟี้ยว โอ้โหทีมเขาแม่งตีแรงจังวะใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็น แต่ทันจิโร่ damage มันอ่ะยังไม่ค่อยจวดเท่าไหร่ว่ะทันจิโร่เนี่ยมันต้องแบบว่ายืนให้นานๆแล้วค่อยทำไปเรื่อยๆว่ะมันเลยไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่ผมชอบเล่นทีม speed นะฮะโอเคดูดเลือดไปก่อนนิดๆหน่อยๆครับผมดูดเลือดมานิดๆหน่อยๆครับ สี่พัน กว่าๆดูดเยอะจัง ดูดเยอะจังไอ้หนุ่มโอ้โหดูดซะน่ารักเลย โอ้โหทันจิโร่ฟาดมาติดโล่อยู่โอ้โหแตกโคตรเยอะตอนนี้ เป็นชิโนบุทั้งนั้นเนี่ยผมที่ปล่อยไปนะครับทันจิโร่ยังไม่ได้โชว์เลยตอนนี้ทันจิโร่โชว์บ้างดิโลกโอ้โหให้ทันจิโร่ได้โชว์หน่อยหนุ่มเลิกตีแล้ว ชิโนบุสับไปก่อนนะครับผมแล้วก็สับอีกรอบหนึ่งแบบสดชื่นเข้าไปที่หน้าคุณแล้วทันจิโร่ฟาดไปโอ้โหแจกไปสามตัวติด stun ด้วยครับผมโอ้โหมาดิทามโยโดนสถานะเราไปเป็นที่เรียบร้อยผมคือ skill ของทันจิโร่มันตีชิงด้วยนะครับผมต่อให้มันจะ skill มันจะเป็นตัวตีหน้าก็จริงแหละแต่มันตีชิงได้นะครับผมอะไรประมาณนั้น ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งตายโอ้โหมึง skill ใหม่อีกรอบนึงอีกเดี๋ยวมึงดูดีไปหนุ่มมาชิโนบุได้สับครับผม บินสยายปีกโบยบินซาบุงซากุระบึ้มโอ้โหแรงอยู่ครับผมแรงอยู่ทันจิโร่ได้สับครับ อืมบึ้มโอ้โหโดนแรงอยู่ดูเลือดก็ สองหมื่นสามพัน ก็ได้อยู่นะแล้วก็กิยูแบกตรงๆผมบอกเลยเติบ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 จบเกมครับผมปิดงานไปแล้วก็สับอีกรอบหนึ่งแบบจบงานหรือเปล่าปึ๊บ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 ตายไปอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งเจ็ดหมื่นห้าพันอีกโอ้โห เออกิยูแบกแบบตึงๆนะครับผมบอกเลยว่าทันจิโร่ละตอนนี้นะฮะ สู้ตอนแรกไม่ได้ตาแรกเมื่อกี้ตึงกว่าทันจิโร่ตาสอง drop ไปนิดนึงโอ้เสียดายว่ะไม่น่าไม่น่า drop ฟอร์มไปเลยนะครับผมจบแล้วนะครับผมโอเคเห็นไหมไอ้ผมบอกไปนะครับ damage มัน drop มาจากตาแรกนะผมหายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าพอเจอทีมที่แบบว่าสูสีหน่อยนะครับผมทันจิโร่ก็ยังสู้ไม่ค่อยได้อ่ะถ้าพูดตรงๆนะครับผมมันเก่งไหมมันเก่งอยู่ครับแต่ที่คนอาจจะไม่ค่อยใช้งานกันนะครับผมเรื่อง debuff เนี่ยมันสู้เคียวจูโร่ร่าง damage ไม่ได้นะครับผมและเรื่องการที่แบบ damage แรงๆก็ยังสู้เคียวจูโร่ร่าง damage ไม่ได้อยู่ดีนะครับ damage เคียวจูโร่แรงกว่านะครับ แต่ทันจิโร่ตัวเนี้ย มันรู้สึกว่าที่มันตึงๆตรงที่มันสามารถยืนในเกมได้นานขึ้น แล้วก็อาจจะมีแบบว่าทำให้ตัวเองโดนพวก debuff อะไรต่างๆได้ยากขึ้นเนี่ยผมทำให้เขาอะเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียเขาเยอะกว่านะครับเลยคนไม่ค่อยใช้งานกันนะครับผมอะไรประมาณนั้น แต่ส่วนตัวถ้าจะปั้นเล่นแบบอวยๆก็ได้เหมือนกันนะ ผมเริ่มติดใจด้วยซ้ำเนี่ยผมเพราะว่าตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะแรงแบบนี้ด้วยซ้ำผมคิดว่าจะตกกระป๋องคล้ายๆไก่ตัวทันจิโร่ร่างธาตุไฟเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าแบบไม่ได้มองข้ามไม่ได้มองเห็นมันเลยด้วยซ้ำเนี่ยมองข้ามมันตลอด แต่ตอนนี้มันก็ทำให้ผมเห็นแล้วแหละว่าตัวละครนี้น่าสนใจอยู่ครับผมอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งคลิปนี้อาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ปั้นมานานมากๆพอสมควรสำหรับทันจิโร่ร่างนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เพียงนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.